ใส่เสื้อขาวเสื้อดำโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่งเดินมั่ว ครับผม ได้ครับ
หัวปูปิ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆ SF ทุกคนนะครับ
ครับผม ครับผม
อ๋อ
อ๋อลืมแนะนำตัว สวัสดีครับคริสธีรวัฒน์ครับเอาใหม่ ครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ใช่งานเลย
อะไรกันเนี่ย
ได้
เอาแบบที่พูดเมื่อกี้เลยที่พูดเมื่อกี้เลยหนึ่งสอง
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว SF ทุกคนนะครับ
ครับผมคริสธีรวัฒน์ครับ
สิงโตปรัชญาครับ
ครับ
ว่าวันนี้มาดูหนังแล้วแฟนตื่นเต้นยังไงบ้างแล้วก็แต่ละคนรอดูอะไรบ้าง
โอ้โหต้องบอกว่าทุกครั้งที่มาก็คือตื่นเต้นเหมือนเดิมครับแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ทาง SF ก็เชิญพวกเรามาดูหนังในหลายๆเรื่องที่เราอยากดูทุกครั้งเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็กับหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงพี่สิงห์
จริงๆต้องบอกว่าเป็น หนังเกมที่เรารู้สึกว่าเราดีใจมากที่มีโอกาสได้ดูกับแฟนๆเพราะว่าเป็น Inside Out เนี่ยเป็นแอนิเมชันที่
ชอบมาก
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 ตั้งแต่สมัยเข้าวงการแรกๆ
ใช่ใช่
เวลาใครถามว่าชอบเรื่องอะไรก็ชอบ Inside Out
ชอบตัวไหน
ชอบ
นี่เขามีตุ๊กตา Sadness ที่บ้านด้วย แล้วก็ครั้งนี้ครับเห็นบอกว่าห่างหายไป 9 ปีก็เลยกลับมามี 9 อารมณ์ มีอารมณ์เพิ่มขึ้นมาด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้เห็นบอกว่าไลลี่โตขึ้นด้วย เวลาโตขึ้นอะไรแบบนี้มันจะคล้ายเหมือนตอน Toy Story อ่ะผมที่มันต้อง
เป็นของภาคหนึ่งที่ตอนแบบมีอารมณ์แบบ
ก็ต้องมาดูกันด้วยครับว่าภาคนี้เขาจะเล่าอะไรบ้างน่าสนใจหลายอย่างมากเลยครับ
จริงแค่เปิดมาหลายอารมณ์ก็น่าสนใจ
ใช่ครับ
ถ้าจะให้แต่ละคนที่อารมณ์แบบตั้งชื่อให้น้องกันเป็นอารมณ์อะไร
สไตล์เราเองนะ ของผมน่าจะเป็นอารมณ์แบบสนุกสนานมากๆอ่ะ น่าจะเป็นแบบความสนุกความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยครับเสียงหัวเราะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ผมเหรอ อารมณ์แบบ อยากนอนตลอดเวลา
อารมณ์ง่วงได้ไหม
อยากนอนตลอดเวลาไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากอยู่เฉยๆเลย
ง่วงกับหัวเราะได้กัน ครับผม
จริงๆตัว Sadness ก็ใช้ได้เพราะว่าปกติก็นอนร้องไห้
ทึมๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ตัวละครในเรื่องคิดว่าตัวเอง ตัวละครไหนอารมณ์ไหนมากที่สุด
โกรธ ผมน่าจะเหมือนโกรธ เพราะว่าดูเป็นคนแบบอารมณ์พลุ่งพล่านดีฮะดูเป็นตัวเองฮะครับผม
ผมอยากเห็นผมอยากรู้ก่อนอะว่า
ว่าก้าวมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างผมจำไม่ได้เลยว่ามันถ้าเป็นของเสียงของภาคสองเนี่ยอยากรู้ว่ามีตัวอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
ลาลา
คือถ้าเป็นจาก ถ้าเป็นจากภาคหนึ่ง ผมอาจจะทายแต่
อ่า
แต่ถ้าเป็นภาคสองอะผมยังไม่รู้ว่ามีอารมณ์ไหนเพิ่มขึ้นมาบ้าง
มีอะไรบ้างนะครับ
อ่า
ตัวมีเหินอาย
อ่า
ว้าวุ่น
ผมน่าจะเป็น anxiety
อันนี้ว้าวุ่นอันนี้น่าจะแบบเฉยชิว ตัวเฉยชิวครับผม
น่าเป็นตัวเนี้ยแหละตัวส้มนี่แหละ
<laughs> ไม่เชื่อ
สุดท้ายคือชวนแฟนๆที่จะติดตามแนวสอง
เรียกอีกลับ
ผมต้องบอกว่าแอนิเมชันอันนี้มันไม่ใช่การ์ตูนที่ดูความสนุกอย่างเดียวนะมันได้ข้อคิดได้ความรู้สึกอะไรบางอย่างให้เราแบบเอาไปใช้ในชีวิตได้ด้วยผมว่ามันให้ข้อคิดได้ด้วยครับ
จริงๆต้องบอกว่า Inside Out เป็นแอนิเมชันที่เราแทนแบบเป็นตัวเองได้โดยตรงครับ
ได้เลย
ถ้าคุณติดตามเราจะรู้เลยตั้งแต่ภาคแรกแล้วอะที่มันโผล่มามีอารมณ์ที่แบบมีลูกแก้วอารมณ์ที่มันมีหลายๆอารมณ์เข้าไปรวมกัน แค่เราคิดตามแม่งก็คือมันคือความเป็นมนุษย์
มันคือมนุษย์จริงนะ ใช่ใช่ใช่คือแล้วก็ผมว่าสำหรับเด็กๆอ่ะเขามาถึงความสนุกได้อยู่แล้วแต่สำหรับคนโตๆผมว่าก็มาดูเรื่องนี้ได้ครับแล้วก็
เป็นแอนิเมชันที่ต่อให้คุณจะอายุมากแค่ไหนก็เด็กก็ยังดูได้
ดูได้ ดูได้ครับก็ขอฝากด้วยครับผม Inside Out ภาค2
ฝากเลยครับ
ครับ เร็ว เมื่อกี้ได้รับข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นแอนิเมชันที่กำลังจะแตะ100
อืม
ล้านแล้วครับ
เราอวยพรล่วงหน้าไปเลยดีกว่า
ครับผม
เป็น Inside Out เนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่สามารถแตะ100 ล้านได้โดย
สบายคนรอเยอะมาก
ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วเราก็ขึ้นชื่อว่า Inside Out ถ้ามีภาคสองถ้ามีภาคต่อๆไปยังไงก็ต้องทำอีก
ยังไงคนก็อืม
ยังไงก็ต้องมีแล้วเรารอคอยเราคาดหวังมาก
ถ้างั้นอวยพรให้เป็นแบบ100 ล้านบวกๆไปเลยแล้วกันนะครับ ครับ
ต่อแต่ว่าได้ที่เคยได้
ถ้างั้นผมขออวยพรให้แบบ100 ล้านบวกๆไปเลยแล้วกันนะครับ
ถ้างั้นทุกคนเนี่ยต้องมาดูนะครับ Inside Out ภาคสองดูได้ที่
ครับผม
สุดท้ายอยากให้พี่เขาแบบว่าอารมณ์ไหนก็
ครับผม
ใช่
ก็สนุกที่ ASF ครับ
อืม
ดีดี
นี่อะไรคือของกลัวกลัวเนาะเดี๋ยวจะได้ทำแบบภาพรวม
กลัว
ในเรื่อง
ขอตัวแบบเลเวลแรกก่อน
ไม่
น่ารักไปเลย
มันจะให้ทำ
ปวดเลเวลแรก
กลัวหรือน่ารักอ่ะ
ไหนพี่หน่อยกลัว
กลัวมากมาก อุ้ยโคตรกลัว นี่หนังผีปะเนี่ย
กลัวที่เมื่อกี้ที่สุดแล้วนะ
เดี๋ยวกลัวมากเลย
โอเค
กลัวก่อนข้างๆก็ได้นะคะ
กลัวที่สุด
เอาใหม่
กลัว
อุ้ย
ทีมกลัวเราเป็นคนเล่นใหญ่
ใช่
ครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรมีคอมเมนต์อะไรหรือว่ามี แล้วก็อยู่ทีมกลัวเหมือนกันเนี่ยก็ติดแฮชแท็กกันมาได้เลยนะครับ
ครับผม
นะครับผม
ครับผม
ก็คือแฮชแท็ก SFX
ครับฝากด้วยนะครับ
อุ้ยน่ารัก
นี่กลัวหรือเขินคะหูแดงแดง
โอเคครับ
และ
ก้าวไปข้างหน้า
อุ้ย หล่อมากค่ะ
น่ากลัว
อุ้ย
มันน่ากลัวตรงไหนวะ
ได้ครับได้ครับ
อุ้ย หล่อมาก อุ้ย
Oh my
เอ้ย
Oh my god. โอ้ย อ่ะคราวนี้ทำเป็นวัวแบบตุ๊กตา ได้ได้ดิหนึ่งสอง
ไอ้
โอเคอันนี้ค่ะ
เราสามารถเอาหัวคิงแมนมาใส่ใน
เออ
นี่นะต้องนิ่งพี่ก่อนนะคะได้ได้ได้ไปนิดนึงนะครับโอเค มาตรงนี้นะคะมาหนึ่งสองสาม One more please one two three โย
เอ๊ เอา
เจอกันข้างในนะครับทุกคน
ครับ โอ้
เรายังไม่ออกจากยูเนียนกันไม่ใช่เหรอ